มาครับวันนี้พี่ศรีพาทุกคนมาชมคลิปรอบคันกับเจ้า HONDA Rebel ห้าร้อย ครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองพัน กิโลเมตรครับที่สำคัญเป็นรถใช้มือเดียวครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมไร้ริ้วรอยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีละลางปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมนะฮะประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีละลาง ชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบลักยิ้มเลยเบาะนั่งเบาะซ้อนนะครับเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มียุบนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับด้านหน้ามาครับนี่ฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยใสเหมือนใหม่นะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนบังโคลนด้านหน้าครับเดิมนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะครับ มาครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะครับคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะฮะคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแคร้งเครื่องเดิมคันนี้มีกาดกันแคร้งมาให้ด้วยนะครับ พักเท้าด้านขวาครับยางเต็มๆฮะนี่ขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับผมไม่มีสะดุดเลยคันนี้ เอาละมาสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาฮะไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับมาฝั่งซ้าย อ่ะมาดูฝั่งซ้ายกันครับนี่ฮะตัวนี้เป็นโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะลายริ้วรอยเช่นเดียวกันยางพักเท้าด้านซ้ายมาดูครับนี่ฮะเต็มเต็มแบบนี้ฮะ คันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวสีไม่มีผุพองกุญแจคันนี้ให้มาครบสองดอกนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอน เอาเป็นว่าถ้าคุณมองหา Rebel สามร้อย ห้าร้อย พันร้อยมา Thundersuperbike ครับเรามีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์แล้วเจอกันฮะ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ